ไวแรงอะไรนะวู ไปพักผ่อนไป แม่งนอนดึกหลายคืนจัด ทั้งกูทั้งมึงอ่ะพอกันเลยไอ้เหี้ย
เออ ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้เหงาเลย เมื่อกี้ตีเขาว่างด้วยกูเลยรอเล่นกับมึงไม่ว่าไรเล่นคนเดียวได้
ไม่ไป
ฮะตี
ที่ไหนวะ
ตีพี่เปาว่างเมื่อกี้ไอพี่เปาเองไม่น่ารู้จักว่ะพี่เปาเป็นเพื่อนกับพี่ปอนอ่ะเป็นเพื่อนกับพี่ปอนอ่ะพี่เปาอ่ะมีเปาอ่ะ อุ้ยตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้จักพี่เปารู้จักพี่ปอน
ไม่ไม่รู้จักได้ไงก็เพื่อนพี่ปอนนะ เวรกรรมชีวิต
ไม่รู้จัก
เวรไม่รู้จักไม่รู้จักเฉยเลย
ตอนไหนวะ
อยู่ดิสนั้นอ่ะไอ้ดิส ดิสอะไรวะ รีเจียน
พี่เนเปล่า
ไม่ใช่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  รีเจียนครับทุกคน รีเจียน ทำไมรีเจียนเขาไม่เปิด skill อ่ะ ทำไมอ่ะทุกคนทำไมวะ ไม่เปิด skill กูแตกเลย จุกไงเปิด skill โอ้ยต้องเทมเพียอะไรวะเนี่ย มาดิ มาดิ มันตามอยู่นะ ฉีกกลับไปที่เดิมครับนะ ไม้ยังอยู่ฉีกกลับไปที่เดิม อ่ะผียังตามอยู่โอเค ที่เดิมครับไปวนที่เดิมครับจังหวะนี้ฮะ ปึ๊บวนกลับมาทางนี้ครับวนไปครับ เริ่มเร็วแล้วครับผมเริ่มเร็วครับพับไม้ครับผมพับมาแล้วฉีกครับฉีกไปบ้านเล็กต่อครับจังหวะนี้ ฉีกเข้าบ้านเล็กครับ แม็กมันแม็กแม่งไม่ combo ทุกคน แม็กไม่แม่งไม่ combo ของจริง ยังไงต่อวน วนมาทางนี้อ่ะวนกลับมาทางนี้ยังไงดูไฟฆาตกรดีๆ ดูไฟโอเคลากกลับมาที่เดิมครับลากมานี่ก่อน ลากมานี่ก่อนยังไม่ตียังไม่ตียังยังไม่พับยังไม่พับ ยังยังไม่พับอีกรอบ ยังไง ยังยังไม่พับยังไม่พับยังไม่พับหรอกน้องหนูมานี่ก่อนยังไม่พับอีกรอบนี้อีกรอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกรอบนี้
ตอนเยอะจะมาพบ
เอ้ยมึงวนกลับมาตายยาก ตายยากครับผมยังไม่พับยังไม่พับยังอยู่ยังอยู่ อยู่แผ่นเดิม ยังอยู่ยังอยู่ยังไงติดติดติดกูแตก ติด
ขอสอนผมให้เขากลับบ้าน
หรอ
ก็แม่ไม่รู้
อืม
เหนื่อย อย่าไกลเลย แต่เอาแบบ
มันมันเอาเฟซนี้คุยในคอมได้ป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองอิงเฟซนี้ในคอม นี่คุยมือถืออยู่
ว่ากลับบ้านกันไม่อยู่
ช่วยเลยเพื่อน เพื่อนไม่มีเราไม่มีแทงหลังนะเพื่อน เรานั้น
จะมองบ้าน
ไม่มีแทงหลัง ผีกลับมาแล้ว เปิด skill มาว่ะจิ้มดิจิ้มดิเออ ฉีกไป ฉีกไปกลาง map มามามาเข้าบ้านใหญ่แล้ว หน้าจอมืดมาก โอ้โหยังตามกูอยู่ หน้าจอมืดจัด อยู่แป๊บ เมื่อกี้เราพับไม้ไป อะไรนะหนึ่งแผ่นใช่ไหมทุกคนหนึ่งแผ่นนะ มีเคสถ้าวิ่งไม่ติดนะโอ้โหวิ่งติดเฉยเลยวิ่งติดคือ เวนจริงๆเราจุกให้เพื่อนได้สามเครื่องนะ แบบ ทุกคนคิดว่าไงจุกติดถืออ่ะเพื่อนโดนหนึ่งแมป
อะไร
เปล่าเปล่าคุยคุยกับคนดูใน stream พอจุกพอจุกได้สามเครื่องรีเจียนโดยพับไม้แผ่นเดียว
ที่ไม่เข้าดิสคอร์ด เข้าดิสคอร์ด
อยู่ที่คอร์ดไหนอะอ่าเดี๋ยวเข้าก็ได้อะแป๊บหนึ่ง ให้ให้คุณที่คอร์ดไหนอะ แป๊บหนึ่ง อ่ะที่คอร์ดนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปิดปิดเอ้ยวางสายให้หน่อยดิวางให้หน่อยดิเออขอบคุณครับ วางไม่ได้เล่นเกมอยู่โอเค โอเคมา ผีอยู่กับใครครับจังหวะนี้ ได้ยินเสียงพี่ใช่ไหมได้ได้ยินแหละ ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินบอ อ๋อเสียงเบากูว่าอยู่ทำไมเสียงไม่ไม่ได้ยินเปิดสองร้อยเลยเออ ปั่นไฟแล้วคนปั่นไฟเราเพิ่งได้ปั่นเครื่องแรกนะ ทุกคนคิดว่าไงอ่ะเข้มปะสามคือสามเครื่องพับไม้แผ่นเดียว
มันหลอกเลย
อะไรแล้วใจเย็น โอ้โหหนึ่งหมับ เอาหวัดดีเพื่อน
รสหวานเลยแล้วนะ เขากินนมมาก่อน เขาเที่ยง
อือฮึ ไม่ได้ยินว่ะทุกคน
เฮ้ยคุณจะเล่นอะไร
อ่ะ อ่ะ เปิด
จะหาเป็น
เปิดบูทแท็บพูดเสียงด้วย
อะไรวะพี่
เปล่าแทบไม่ได้ยินเสียง แทบไม่ได้ยินเสียงมิ้นเลย แล้วกลับบ้านกี่โมงอะครับ
สามคืนครับ
สามทุ่มเหรอ สามทุ่มใช่ปะนี่สามทุ่มครึ่ง <laughs> โอเค
แม่ไปห้องน้ำ เป็นอะไรนะเป็น
โอ้โหโนวัน เร็วจัดเลย ไม่ไม่ไม่โนไม่โนเว้ย ไม่โนเว้ย
ไปลุก แต่แค่แหลกแหลกด้วย ผมมันจะเน่า ตัวข้าว อืมกินกันเปล่าวันไหนจะหนาว
อืม
พรุ่งนี้มาบ้านเรามีดวง
อ๋อพรุ่งนี้นะ
แม่ไม่ดิ อุ้มหน่อยอุ้มนะผมบอกว่า บอกว่า ดักหมุนนี่เลย หมุนให้ขึ้นมา เอ้าหมุนให้แบบเรียนขึ้นมา เขาจะได้พิง ดูที ดูที
โคไปดิเพื่อน
ล็อกมือไว้เลยไม่งั้นเขาก็จะเกา ไม่เปล่า ใช่เขาผูกมือไว้เลย เขาจะได้ไม่ต้องขยับ ดึง ดึงขึ้นเลย ดึงหัว อ่ะแล้วเขาจะพลิกตกไหมอ่ะ เมื่อกี้จะดึงขึ้นไหนอ่ะ แม่เขาบอกห้ามขยับมือ
อ๋อเอาขยับเลยได้
ต้นตีน
เอ้ามาดิส้นตีนมาดิ
<laughs>
มาดิเปิดคอมมาดิ
เปิดคอมบ้า
<laughs> หยอกหยอก
ได้ยิน ก็บอกให้มัดมือ ไว้ ข้างนี้เขาไม่ต้องขยับ เขาไม่ทำผิด เนี่ย
<laughs> รอดสี่ว่ะ <laughs> รอดสี่แบบคันออกสัตว์
เขาบอกห้ามขยับมือข้างนั้นไง
โอ้สามคืน